ค่ะชื่อนี้ภูสวรรค์แสนปฏินะคะ อาชีพคือเป็นแม่ค้าค่ะ ปัญหานี้หนึ่งก็คือปวดท้องประจำเดือนหนักมากค่ะ จนทำให้จนขาดรายได้นะคะสองก็คือฝ้าแล้วก็สิวกระนี่เห็นได้ชัดค่ะ จนแต่งหน้าแต่งอะไรไม่ได้ แล้วก็ปิดแม็กตลอดเวลาสามก็คือเห็นได้ชัดเป็นนี่เป็นคนที่ไม่มีลูกนะคะ ยังไม่มีลูกแต่ว่าหน้าอกเนี่ยหย่อนคล้อยนะคะ จนมาเจออาหารเสริม Click Plus นะคะ กินแค่ทานแค่1 เดือนนะคะ1 เดือนเนี่ยปวดท้องประจำเดือนเนี่ยที่เคยปวดเนี่ยหายไปค่ะ แล้วก็ทานต่อเนื่องนะคะ ต่อเนื่องจนสิวแล้วก็ ฝ้าที่ในหน้าเนี่ยหายไปจนมีคนทักถามว่าเอ้ยไปทำอะไรมา ทำไมหน้าตาเปลี่ยนไปสามก็คือเห็นได้ชัดที่ชอบมากเลยก็คือหน้าอกนะคะ กระซับขึ้นแล้วก็เต่งตึงขยายขึ้นนะคะ เราจนไม่ต้องเสริมว่าอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องเสริมเลยชอบแล้วก็ประทับใจใน Click Plus มากเลยนะคะ แล้วก็จะกินอย่างนี้ตลอดไปอะค่ะ